เดี๋ยวครับได้อยู่อย่าลืมออกคำสั่งด้วยครับ
เวลาดีเวลาดี
ออกคำสั่งด้วยครับ
สั่งด้วย
ออกคำสั่งด้วยครับ
ไปทะแยงนะ
เข้าเลยพี่
หมอบลงหมอบลง หมอบลงหมอบลง
ไปเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
ผมปืนผมปืนไปหา
แนวปืนนะพี่แนวปืน
ไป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 ไม่ต้องรอว่าใครจะไปก่อน แนวปืนยิงหน้าขาตัวเองแล้วชี้ไปด้านหน้าดิแนวปืนชี้ไปด้านหน้าดิ
โอเคพี่ เบาๆพี่วางเบาๆเบาๆเบาๆเบา
โอ้ยโยนซะแล้ว
โหลดไปด้วยสั่งสั่งไปด้วย
โหลดสั่งด้วยซ้ายซ้ายยิงไป
โหลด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 
ยิงดิมันต้องเปลี่ยนโหลดต้องยิงอีกเป้านึงอ่ะ
โหลดโหลดเคลียร์เลยครับ cover ปืนเลยครับ
โอ้เปลี่ยนไปยิงต้องยิงซ้ำอีกกี่นัดบอกบัดดี้ดิ
เคลียร์เคลียร์
เสียปืน